สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับ ได้ยินว่าพี่วุฒิแก อยากจะขายรถหกล้อเจ้ายักษ์ นะครับ แกต้องการใช้เงิน ผมก็เลย เห็นอกเห็นใจครับ หาทุกวิถีทาง นะครับ ช่วยเหลือแก วันนี้ก็ <coughs> มีลูกค้า มาจากนครนายกนะครับมานะครับ มาเพื่อที่จะไปดูรถแกนะครับรถเอ่อเชฟสีเทานะครับ จอดอยู่ ตอนนี้ผม ที่ผมมาจอดอยู่นี่ผมมาซื้อสายชาร์จ เพราะว่าไอ้นี่มันม่องเท่งครับ มันชาร์จไม่เข้า น่าจะไม่มีไฟเลยเนี่ย มีแต่ชาร์จไม่เข้าเลย ดูดิสายชาร์จสามเส้น ชาร์จไม่เข้าเลย น่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละ มันพัง มันชาร์จไม่เข้าเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานที่ผมไลฟ์สดอ่ะ ไม่เข้าเลย ผมอยากจะไลฟ์สดนะพี่น้องนั่นไม่เข้าเลย อยากจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้ดู แต่มันชาร์จไม่เข้าก็เลย ไม่ได้ไลฟ์สด ตั้งแต่เมื่อวานก็ได้ปิดไลฟ์สดไปเฉยๆไอ้นี่มันพังแล้วมันหมดอายุแล้ว มันใช้มาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย ก็น่าจะปลดเกษียณ ให้บอมเข้าไปซื้ออยู่ครับ อ่าตอนนี้ทีมงานโทรหนึ่งวิ่งงานอยู่วัดหลวงปู่สำริด อยู่กระสังบุรีรัมย์ นะครับ ผมก็ไปไม่ถูกหรอก ใคร ใครที่บอกทางถูกมีไหม บอกช่วยบอกผมที เพราะว่าระยะทางจากตรงนี้ไป อีกประมาณหกสิบโล นะครับ ก็น่าจะน่าจะ คือไปกระสังน่ะไปถูก แต่ไปวัดหลวงปู่สำริดที่เขาทำงานอยู่เนี่ยจะไปยังไงเนี่ย นะ ไปไม่ถูกจริง เนี่ยเขาไม่เข้ามาในเซเว่นเลย เขาจอดรออยู่ข้างนอกเลยครับ เขารีบนะ เพราะว่า เขาว่าเขาจะซื้อวันนี้ แล้วก็ขับกลับวันนี้เลย ซื้อแล้วขับกลับเลย คือต้องการซื้อแบบว่า ซื้อปุ๊บขับกลับได้เลย รถพี่วุฒิเนี่ยแกแจ้งมเจ็ดเก้าเอาไว้ นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันมีวิธีทำอยู่ก็คือโอน ทำใบมอบอำนาจโอนย้ายไปที่นครนายกได้เลย แค่เราแจ้งย้ายไปมันมันไม่ยากหรอกยาก มันยากตรงที่จะเอารถกลับนี่แหละ มันต้องใช้ฝีมือสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรถที่แจ้งมเจ็ดเก้าเอาไว้ นะครับ เขาก็จะขับกลับเลยเขามีเงินมาพร้อมเลย ที่แรกโทรมาบอกผมว่ามีเงินอยู่ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่วะ มีเงินอยู่เก้าแสนเจ็ดผมก็เลยพามาดูที่อู่แสนสุขมอเตอร์พอมาดูก็ชอบอยู่นะคันที่กำลังประกอบเนี่ยก็สวยอยู่แต่ว่า <laughs> อยากจะขับกลับวันนี้เลยโอ้จะด่วนไปไหนเนี่ย นะครับจะขับกลับวันนี้เลย <coughs> ก็เลยต้องพาไปดูรถพี่วุฒิครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเลยนะหลังจากที่ เนี่ยเรา จะเดินทางไปเนี่ยเราจะลงคลิปเลยแล้วก็ ให้พี่น้องได้บอกทางว่าวัดหลวงปู่สำริดที่ทีมงานเขากำลังถมอะไรกันอยู่นะตอนนี้ ผมเห็นในโพสต์พี่ตินน่าจะถมเอ่อทำอะไรประตูน้ำเหรอ หรือทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาถมอยู่ น้องชาติมึงนะครับ ตอนนี้ทิ้งเลยนะอันนี้น่าจะพังไปละ เอาไว้หันครับ เอาไว้ก่อน ได้ซ้ายพร้อมสิ เออน่าจะเอาไอโฟนเนาะ สายมันไง
บ่มี
เดี๋ยว
มีแบบนี้แบบนี้
ถ้าเกิดเป็นเพราะสายนี่บรรลัยเลยนะเนี่ย ไม่มี สายสามเส้นเนี่ยมันกล้าพังพร้อมกันเลยป่ะ เราถอยเลยมันช้า <coughs> มันจะเสียเวลาเขา ไป ไปมาเลยพี่ มาซื้อรถแบบใจร้อนมากเลย ซื้อปุ๊บคือจะเอากลับเลยอ่ะเพราะว่าเขากลัวรถติด เพราะว่าวันมันหยุดมาตั้งแต่วันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าเกิดเอาลงกลับบ้านเขาวันเนี้ยรถติดแน่นอนยังไงก็ติดครับ มาแล้วตามมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองสายชาร์จไปในตัวเลย เกความร้อนปกติครับสาดน้ำไปเรียบร้อยแล้ว มาลุ้นกันเป็นยังไงเอาเอาเครื่องนั้นเอาเครื่องยึดใต้ถุง อ่ะ ลองเครื่องนี้ก่อน เข้าไหม เข้า ไหน เออมันเป็นเพราะหัวนี่จริงๆด้วย เข้าแล้วเข้าแล้วชาร์จไปชาร์จไป เดี๋ยวผมจะ ได้มีแบต แล้วได้มีแบตแล้ว
แม่นอันนี้บ่
เออนี่แหละเกียรติอันนี้แหละแกเลย ใส่น้ำหอมหน่อย นี่ครับก็ตามมาอยู่ครับ เชฟ
เอ้า
ยังอีกบอม พวกเขาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็เข้าบ่เข้าอีกเดี๋ยวเปลี่ยนสายเหมือนกัน
เป็นสายบ้าง เอ้า มัน แมนบ่เนาะบาทเนี่ย เจ้าบาทละ
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อย่าบอกนะว่าสายสามเส้นนี่ขาดหมดเลยอ่ะ เขาบ่ บ่เขา เอา เป็นเพราะหัวหรือเป็นเพราะอะไรวะ เป็นเพราะรถบ่ หรือว่าเป็นเพราะสาย เอาไหม เอาออกไหมเปลี่ยนอีกเส้นหนึ่ง มีสามเส้นนะ เกิดปัญหาแล้วครับทุกคน หรือมันเป็นเพราะรถวะ
ตอนแรกมันเข้าอยู่
หรือมันเข้าแต่ที่แรกอะ เป็นน้ำสายบ่ เออ
เนี่ยเป็นบ้านบ้านกับเป็นสิแหละ
ตึง ตึงละ มาลุ้นกันว่าจะอยู่หรือมันจะหาย โอ้ได้อยู่เด้อล่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะหายอีกไหม วัดหลวงปู่สำริดเนี่ยเอาให้มันตรงกันกับมันนี่ได้นี่เอาไล่นอนไหมบอมอีกไล่หนึ่ง ใส่อีกไล่หนึ่ง เดี๋ยวมันเป็นไล่นอนเลยนะ เออยังได้อยู่เว้ย เข้าอยู่เข้าอยู่ เป็นเพราะสายครับ เออ เฮ้ยแม่เราคนมาให้เปิดใส่มันไหม
ไป
เอ้ยใส่ทั้งในมันนะเอานี่ออกกันเอาขอบมันออกกัน เปิดเนี่ยเออเงือกนี่ว่าแม่นเงือกมองเออเงือกออก เงือกผ้าเครื่องออก ยังไม่เปิดไส้มันก็ว่าหอมแล้ว
เอ้ย
หมุนนั่นแหละหมุนนั่นเท่าๆออก โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ผมเนี่ยใส่เป็นปีกับว่าหมดเนี่ย <laughs> เป็นปีก็ไม่หมดแล้ว มายังมันก็บ่หอมว่ะ เออนั่นละเอาใส่ที่เก่ามาเนี่ย
เฮ้ย คนบ่เคยใส่เนาะ
เออ โอ้หอมแล้วบัดเนี่ย อ่า สดชื่น เหลืออีกสามสิบสี่กิโลเมตรครับ ถึงบุรีรัมย์ ใส่บ่ใส่มันถือ ร้อยกว่าบาทคนนี้นี่ว่ามันถือถือดินี่
ร้อยเก้าสิบกว่าบาทพุ่นแหล้ว
ว่านะ ใส่กับทางทำร้อยเก้าสิบ เอาละ
เอ๊ะ
เอาละ หอมเลยบัดนี้คุ้มคุ้มแล้ว เออจังสีมันนี่คือรถ เก็บไว้ใส่รถตู้มันใช้ได้ดิเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันเวลาไปใส่รถตู้มันใช้ได้ไอ้เนี่ย มันมันอาจจะพังเพราะว่าเราเอาไปเสียบหกล้อด้วย ไฟยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็เสียบ สิบสองโวลต์มันก็เลยจะเสื่อม เบิ่งดูขึ้นเขาปะ ยังเขาอยู่ปะ
เอา
เออใช้ได้
ไปนี่ก็รวม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนบอกบอกทางนะว่ามันไปทางไหน ผมจะลงคลิปตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกด แชร์ กดไลค์ให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่หลังกล้อง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ